ตายบ่เว้าใหม่นุกกินนี่เว้าไหน
เอ้าข้อยเว้าแล้วทางเงินผัวข้อยตายแต่เฮิงแล้ว
เจ้านะ
โดยบ่มีเงินให้ฮัดบ่กีบนะบ่มีหัดเงิน
บ่มีเงิน
น้ำอยู่เฮือนเนี่ยบ่มีบ่ได้ตักให้เมีย
อ๋อ
น้ำกินก็บ่มีโอ้ยสมาบ่ข้อยว่าสิเฮ็ดแนวใดเด้บัดนี้สิได้น้ำนี่ย่างก็บ่เป็น ไปก็บ่เป็น
แตะกี้นะ
หนักหัวหนักแข้งแต่กี้นี่คือว่ามันจะฮู้
โดย
แต่กี้นี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยทางเนาะ
โอ้ยข้อยหนักหัวหนักตนก็โต
เจ้า
ลำบากคอยกันให้เด้อบ่จอย
เพื่อนเจ้าน่ะ เพื่อนเจ้าจะเป็นใบน่ะ
อย่าเป็นใหม่อย่ามัน
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะมาพบพ่อกับช่องบ่จ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาน้องลอยคือเก่าผู้อยู่ด้านหลัง บ่ฮู้ว่ามื้อนี้ เพิ่นอยู่กับผู้ใดพี่น้องเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปสอบถามแล้วก็ไปโอลมน้ำกันเลยพี่น้องทางน้องลอยเพิ่นเนาะไปบ่เว้าหลายจะห่างฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่จ่อยนี่เด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยพี่น้องโอเค พี่น้องเอ้ยป้าโทน้องลอยสบายดี
สบายดี
โอ้ น้องลอย ว่า คันว่าได้ยินข่าวอ่ะคือว่าถ้าเงินผัวนี่เจ้าตายบ่ว่าใหม่นุกกินนี่เว้าไหน
เอ้าข้อยเว้าแล้วทางเงินผัวข้อยตายแต่เฮิงแล้ว
เจ้านะ
โดยบ่มีเงินให้ฮัดบ่กีบนะบ่มีหัดเงิน
บ่มีเงิน
น้ำอยู่เฮือนเนี่ยบ่มีบ่ได้ตักให้เมีย
อ๋อ
น้ำกินก็บ่มีโอ้ยสมาบ่ข้อยว่าสิเฮ็ดแนวใดเด้บัดนี้สิได้น้ำนี่ย่างก็บ่เป็น ไปก็บ่เป็น
แตะกี้นะ
หนักหัวหนักแข้งแต่กี้นี่ คือว่ามันจะฮู้
โดย
แต่กี้นี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยทางเนาะ
โอ้ยข้อยหนักหัวหนักตนก็โต
เจ้า
ลำบากคอยกันให้เด้อบ่จอย
เพื่อนเจ้าน่ะ เพื่อนเจ้าจะเป็นใบน่ะ
อย่าเป็นใหม่อย่ามัน คอยกันให้ตอนข้อยบ่มีเงิน
ให้ตอนนี้ได้จะมีบ่
ยา ตอนนี้บ่มีเลยมีธรรมดาคือกัน
มีธรรมดา
<laughs>
อามาที่ใช้มีธรรมดานะ
บ่ลาวให้จ้ะ
โอ้ให้เท่าไหร่นะ
150,000
ชื่อหยังแล้ว
บ่ได้ซื้อหยังเอามาอยู่เฮือนแล้วเขาบ่ได้ซื้อหยัง
เอาไว้อยู่ใช้นะ
อยู่นี่
เดี๋ยวว่าเอาไว้อยู่พุ่น
สบายดีน้องเลย
อยู่ทง
สบายดี
สบายดี
เอายังไหวอยู่หัน
เงิน
เอา จักหน่อยมันเหี่ยเด้ระวังเด้
บ่ข้อยเอาไว้ก็คักเลย
ไว้คักๆอยู่บ่
โน่
โอ้เอาเงินไว้
บ่แม่นเอาไปซื้อแล้วแจ็ค
นี่ว่า บ่ได้ซื้อตอนนั้น
บ่แม่นผัวไปซื้อแล้วบ่
บ่
เชื่องอยู่บ่
ยังซื้อได้ซื้อยาตัวนี้อีกอันนี้แหละบนนี้แล้วมันเป็นไข้หั่น
ซื้อยา อ๋อ
ມັນເປັນຢູ່ຄໍມັນຫັ້ນ ຢູ່ຄໍ.
ມັນເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຢູ່ຄໍ?
ເປັນຕຸ່ມບໍ່?
ບໍ່ ມັນກັດນົມຂ້ອຍ ຢ່າມັນອີກອັນນີ້ ຄໍຫັກ.
ສຽງບຸນເພັງແຈ້ວໆຢູ່ປ່າ.
ມາເລີຍເດ້ ບຸນເພັງ.
ມາກັບໃຜນະ?
ກໍອາດຳ.
ອາດຳ.
ເດີ.
ວ່າມາລຳຄືກີ້ນີ້ນະເນາະ. <laughs> ເພິ່ນເຮັດຫຍັງຄົນນຳເພື່ອນຄື
ຮະ ໄປຫຼິ້ນເຮີ້ຍ.
ຄົນມາຫຼິ້ນນະຊື່ບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ຢ້ານວ່າມີຄົນໄດ້ລູກໄດ້ຫຍັງບໍ່ ຄືຫຼາຍແທ້ທີເນາະ.
ໄປຫຼິ້ນຊື່ໆນີ້ແຫຼະ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່?
ໄປຄືກັນ.
ໄປຄືກັນ. ໃຫ້ມັນນອນນີ້ເລີຍບໍ່ໄກ່ນະ?
ໄກ່ ໃຫ້ມັນນອນນີ້.
ເພິ່ນບໍ່ຫ້າມບໍ່ຕອນຄືນ?
ບໍ່.
ເອົາຫຍັງປົກ? ສັງກະສີອິນບໍ່?
ສັງກະສີນີ້ແຫຼະຫອມ. ສັງກະສີ.
ບໍ່ແມ່ນ ບັດໂຕໜຶ່ງ ມັນໄປທາງໃດໂຕໜຶ່ງນະ?
ໂຕໜຶ່ງຫັ້ນ ໄປທາງໃດ?
ໃຊ້ໄກ່ຄືສີ່ໂຕ?
ບໍ່ ໄປຫາກິນຕາມປ່າ ບໍ່ຈອຍ.
ເອົາ ບັດໂຕນີ້ຄືປະນີ້ຊັ້ນ?
ເອົ້າ ອັນນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ເຫັນປະຢູ່ນີ້ນະ.
ຄືບໍ່ປ່ອຍໄປນຳກັນ?
ບໍ່ແລ້ວ.
ເອົາ ບັດມັນມີສາມໂຕ ຄືມັນເຫຼືອສອງ ນ້ອງລອຍກິນເລີຍນະ.
ບໍ່ນະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ກິນເດີ ຖ້າໂລດ ຜູ້ຂ້ອຍ
ຖ້າມາເບິ່ງມື້ໜ້າ ຖ້າມາເບິ່ງມື້ໜ້າ.
ຖ້າໂລດ ມາໝົດຄືບໍ່ໄດ້ມາເນາະ ຄືເຫິງແທ້ ຄືບໍ່ເຫັນ.
ຈັກແຫຼະ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ບໍ່ ວຽງນີ້ຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ ມາ ມາມື້
ຄືກັນບໍ່ຂ້ອຍ? ມາມື້ນີ້ໄດ້ອີກຈັກມື້ຂ້ອຍຊິມາອີກບັດ?
ສອງມື້ສາມມື້
<laughs>
ສີ່
ສີ່ມື້ເລີຍ.
ສາມສີ່ມື້ຫ້າມື້ຂ້ອຍມາເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ ເທື່ອໜຶ່ງເຈົ້າມາ.
ວ່າຢູ່ບໍ່ມີເງິນເຕີມນ້ຳມັນລົດ ບໍ່ຈອຍ ວ່າຢູ່ເນາະ ບໍ່ຈອຍ.
ເອີ.
ເຕີມນ້ຳມັນໝົດ ໄອ້ເງິນໃຊ້ເຈົ້າຊິເຕີມນີ້.
ເອົາເງິນເອື້ອຍເພິ່ນນະ ເອື້ອຍເອົາໃຫ້ຂ້ອຍມື້ນັ້ນເດ້ ມື້ໃຫ້ພ້ອມກັນກັບບໍ່ຈອຍຫັ້ນເດ້ ຂ້ອຍມາຫັ້ນ ເອື້ອຍເພິ່ນເອົາໃຫ້ພ້ອມກັນ ໃຫ້ຊ່ຳກັນນັ້ນກັບບໍ່ຈອຍກະ
ຊ່ຳກັນ ບໍ່ຈອຍຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ມີເງິນ.
ບໍ່ຈອຍລາວຍັງ
ມີບໍ່?
ບໍ່ມີແລ້ວ ເອົາມາໄດ້ໃສແລ້ວ?
ເອົາ ບໍ່ມີ ຄືເຈົ້າມາຊະ.
ເອົາ ບໍ່ຢາກໃຫ້ລາວມາບໍ່?
ບໍ່ຢາກໃຫ້ມາບໍ່?
ບໍ່ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ. ມື້ອື່ນນີ້ຜູ້ຂ້ອຍເວົ້າເລີຍ ມັນຊິເຮັດອີຫຍັງ?
ເຮັດຫຍັງ?
ຊິເຮັດໃໝ່ນີ້ແຫຼະ.
ຄືຍັງບໍ່ມີຂຸມມີພອກບໍ່? ຂ້ອຍເຂົ້າໄປເບິ່ງ.
ບໍ່ມີ.
ມື້ອື່ນບໍ່ຊິຂຸດນະ?
ມັນໄປມື້ອື່ນກໍມື້ອື່ນນັ້ນແຫຼະຊິຂຸດ. ເບົາລາວໄປຊິຂຸດມື້ອື່ນກໍຊິຂຸດມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ມື້ອື່ນຊິຂຸດ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າ
ຊິຂຸດບໍ່ ບ່າວຈ້ອຍ ມື້ອື່ນນີ້ ເບິ່ງຄັກໆໄດ້.
ວັນ ຜົວຈະບອກວັນພະຫັດເນາະ.
ມື້ອື່ນວັນຈັນ.
ເອີ ຊິຍົກຈັນຄານ.
ຈັນຄານ.
ໂອ້ ຍັງຫຼາຍມື້ເຕີບຢູ່ດອກ ກັບວັນພະຫັດ.
ແຕ່ຊ້າກວ່າມື້ອື່ນ ມື້ຮືນີ້ແຫຼ້ວ.
ວັນຈັນແນ່ງຄັກ ອັນມັນຄົນແກ່ນ.
ວັນຈັນບໍ່ນ້ອງລອຍ?
ໄປຈັກນຳເຈົ້າ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຮູ້ ເຈົ້າຢາກຍົກຫຍັງກໍຍົກ.
ວັນຈັນຕາມທີ່ນັ້ນເພິ່ນແບບວ່າ ຄົນແກ່ນະ ອອກໃໝ່ຄຳໜຶ່ງ ໂອ້ຍ ເຈົ້າເຮັດເຮືອນໃນຫ້ອງບໍ່ຢາກໜີໄປທາງໃດ.
ແມ່ນນະ.
ເຮັດເຮືອນບໍ່ຖືກມື້ ຄົນເຮັດໃຫ້ແລ້ວ ຄົນຢາກໜີ ບໍ່ຢາກຢູ່ເຮືອນ ຍາກອີກເນາະ.
ຖາມຜົວລາວແລ້ວ ຜົວນ້ອງລອຍບອກວ່າ ວ່າວັນພະຫັດ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກນຳລາວແລ້ວ ແທ້ຈິງກໍມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຂ້ອຍ.
ມັນພະຫັດນະ ມັນຕົງຈັກຄ່ຳ.
ມື້ອື່ນບໍ່ ມື້ອື່ນກໍຊິຖາມຜົວຂ້ອຍໃໝ່ ໃຫ້ຂຸດ.
ເອີ ຂຸດແລ້ວ ຂຸດແລ້ວກໍເຄິ່ງໄວ້.
ອີ່ຫຼີບໍ່?
ຊ່າງເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ.
ເອີ ຊ່າງ ຖາມຊ່າງກັບຜົວເຈົ້າຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ໄປມື້ອື່ນກໍຊິຂຸດ ໄປມື້ອື່ນກໍ ນາງລອຍເອີຍ ຂ້ອຍຊິບອກເຈົ້າ ຂຸດໂລດ ມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນ ອ່ະ.
ເອີ
ໄປມື້ອື່ນກໍມື້ອື່ນໂລດ ຍົກໂລດ ຈະໃຫ້ເບິ່ງໂລດ ເຈົ້າມາກັບບ່າວລາວ.
ເຈົ້າຄືໃຈຮ້ອນແທ້.
ອ້າວ ໃຈຮ້ອນເລີຍ ເຈົ້າ
ເພັງມາແຕ່
ເຈົ້າເວົ້າແລ້ວ ມື້ອື່ນຊິຂຸດກໍຊິຂຸດແລ້ວ.
ເອີ ກໍຂຸດ
ນັ້ນ
ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າໄປຫຍັງ ກໍຂຸດ.
ຂຸດ.
ບັດມາແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັນໄປຫຍັງ ກໍຈັກ.
<laughs> ເອີ ກໍຊິເວົ້າເພື່ອພໍ.
ຜົວນ້ອງລອຍ
ບົນມາເຕຍກັນລະແກ ມີບໍ່ເຫັດຫັ້ນ?
ເອົາມາ ເອົາມາເບິ່ງຢູ່ ເອົາມາເບິ່ງຢູ່ ມາເບິ່ງຢູ່ ໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ເອົາມາໃຫ້ເບິ່ງແດ່.
ບໍ່ກ້າບໍ່? ບຸນມີ ບຸນເພັງ ເອົາມາພີ້.
ບຸນມີເອີຍ.
ເອີຍ ບຸນເພັງກໍບໍ່ມາ ໄປພຸ້ນເລີຍ.
ຍັງໄດ້ ບໍ່ໄດ້ບໍ່ເຮັດ.
ຖາມບຸນເພັງດູ.
ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ນ້ອງລອຍເຄີຍໄປຫາຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍໄປຫາຢູ່.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ພໍກິນ.
ວັນນີ້ແຫຼະນ້ອງລອຍຊິໄດ້ກິນເຫັດຍ່ຽວໝາ.
ອີ່ຫຼີບໍ່ ບ່າວຈ່ອຍ?
ເອົາອີ່ຫຼີນີ້ແຫຼ້ວ ຊິຕົວະໄປຫຍັງ.
ມັນຍ່ຽວຢູ່ນອກພີ້ແລ້ວ ຊິເປັນຫຍັງ? ມັນມີຝາປິດຢູ່ແລ້ວຫວາ? ປິດຄັກຢູ່ບໍ່ຝາມັນນະ?
ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍຊິໄປເບິ່ງ.
ລ້າງເດີ.
ເບິ່ງລູກຂ້ອຍເດີບ່າວຈ່ອຍ.
ເບິ່ງລູກລາວແດ່.
ໄປຢາກເບິ່ງລູກເຈົ້າ. ເຫັນຢ່າພາຈັບມັນເດີ ເບິ່ງຫຼັກຖານກ່ອນ.
ຝາປິດບໍ່ສະໜິດ. ເອົາ ມັນກໍແຫ້ງແລ້ວ.
ນີ້ໃດ
ບໍ່ ມັນຢູ່ໃນພຸ້ນ ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ໄດ້ບໍ່ເຫັດ?
ນີ້ແຫຼະໝາມັນຍ່ຽວຊ່ຳນີ້.
ໃຊ່ນີ້.
ເອີ
ຂ້ອຍບໍ່ກິນແລ້ວ ບໍ່ວ່າ ໃຫ້ຜົວກິນ.
ເອົາ ໃຫ້ຜົວກິນຫວານ.
ຄືໃຫ້ຜົວກິນ?
ຜົວເຈົ້າກໍບໍ່ຢາກຄືກັນເດ້ ເຫັດຍ່ຽວໝາ.
ໃຊ່ນາງບຸນເພັງ ສະບາຍດີປ້າລຸງນະແມ່.
ເອີ ສະບາຍດີປ້າລຸງພີ້ແດ່.
ເຫັດບໍ່ລະ
ໃຊ້ເຫັດນະ.
ເອົາມາຢູ່ເຫັດນະ ບໍ່ຂາຍ ເອົາໄວ້ໃຫ້ບຸນມີກິນບໍ່?
ເອົາມາເບິ່ງດູ ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງແດ່.
ເອີ ເບິ່ງ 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 ເຫັດບຸນເພັງນີ້ ບຸນເພັງນ້ອຍ. ອໍ ໄດ້ຮອດເຫັດຫຍັງນີ້?
ເຫັດອີຫຍັງນະ?
ເຫັດໄຂ່ບໍ່? ເຫັດຫຍັງ?
ເຫັດນາງງົວມັ້ງນະ.
ເຫັດນາງງົວເນາະ.
ຈັກເຫັດ ຈັກເຫັດໄປສັງກິນ.
ເຄີຍກິນຢູ່ ມັນນະ ມັນດອກນ້ອຍໂພດອັນນີ້ ມັນນ້ອຍ ມັນນ້ອຍ ອັນນີ້ມັນບໍ່ພໍແກງ ມັນໝຸ່ນເດ້. ໄປຫາອີກເດີ ຫາມາຕື່ມອີກເດີ.
ນ້ອງບຸນເພັງເອົາເຫັດມາພີ່ນ້ອງ.
ຫາອັນໄວ້ຫຼາຍໆເດີ ໄວ້ຂາຍບ່າວຈ້ອຍມື້ອື່ນເດີ. ມື້ອື່ນເຊົ້າເຈົ້າໄປຫາອີກເດີ.
ໂດຍ. ຕະລຸນປົນງາກາວຕຽນ.
ມັນຫຍັງບາດນີ້ ມັນຫຍັງບາດນີ້? ເວົ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈແລ້ວບາດ ບຸນມີບຸນເພັງ.
ຕະຫຼອດໄປນາມານະ ແມ່ເຮັດຈັກອັນນັ້ນນະ.
ມັນຫຍັງຄອບຄົວລູກນີ້ນ້ອງລອຍ?
ຍຸງບໍ່?
ຍຸງບໍ່?
ຍຸງ.
ນີ້ສອງຕຸ່ມພຸ້ນ.
ນັ່ງລົງນ້ອງບຸນເພັງ. ພໍ່ເຈົ້າໄປໃສນີ້ ຊິຖາມນີ້?
ໄປລົງ ໄປບົງມອງ ໄປບົງນ້ອງ ມອງ.
ບໍ່ຈັກຫຍັງດອກບາດນີ້.
ອີຫຍັງ? ເອີ
ຫື ເປັນຫຍັງ?
ລາວເປັນຫຍັງ?
ລາວເປັນຫຍັງນ້ອງ?
ຢາກເຂົ້າ.
ຢາກເຂົ້າກໍຫາກິນແກງເຫັດນັ້ນແຫຼະ.
<laughs> ກິນບໍ່ນ້ອງບຸນເພັງ ແກງເຫັດນະ? ຮະ? ໂດຍ.
ລາວຢາກກິນຢູ່ດອກ ຫາກແມ່ບັດຮູ້ບາດ ລູກບັດບໍ່ຮູ້ບາດ. ເຮັດແນວໃດເຈົ້າຊິໃຫ້ລູກເຈົ້າກິນບໍ່?
ກິນຄືກິນເລີຍ.
ຮະ?
ກິນ.
ໄປຕັກເອົານະແມ່ນ້ອງບຸນເພັງ.
ຕັກໃຫ້ລູກ.
ຕົວນັ້ນໃດ?
ອູ້ຍ ປາກເຈ້ ໄມ່ໄປເຊື່ອຕອນ
ມັນຢູ່ໃນຢູ່ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ມີແຕ່ລ້າງໄປລ້າງຝາມັນຫັ້ນ.
ໝາກໍງານນັ້ນນະດີເດ້.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຫັນ ຂ້ອຍ ມັນຈະວ່າໝາເຫ່ຍໃສ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຫັນ.
ກໍມັນຊີ້ຂາແຈັກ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 .
FC ຊິເຫັນຢູ່ດອກ ກໍກ້ອງປິ່ນໄປທາງນັ້ນຢູ່.
ແມ່ນ ນ້ອງລອຍຊິບັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ກ້ອງຂ້ອຍໂຕນີ້ ຖ້າເຫັນ ເຫັນໜ່ວຍນັ້ນພຸ້ນ ເຄື່ອງນັ້ນ. ຫື?
ຂ້ອຍບໍ່ເຫັນຊ້ຳ ໄປມາຍ່ຽວໃສ່.
ບໍ່ເຫັນວ່າເງຍເສຍຊ້ຳ ຖ້າກິນແກງປານຳພໍ່
ຕຸ້ຍໆ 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 ກຳລັງຢາກຄານພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກເພິ່ນກໍໄດ້ ນາງບຸນມີ ມາຢູ່ຕັ້ງແຕ່ນາງບຸນມີນ້ອຍໆ.
ເດີ
ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ ປ້າລຸງບໍ່ເຂົ້າໃຈເດ້ບາດນີ້ ບຸນມີບຸນເພັງເອີຍ ຂໍໃຫ້ປ້າລຸງເຂົ້າໃຈແດ່.
ເວົ້າຫຍັງນ້ອງຫຼອຍ?
ບໍ່ຈັກນຳເພິ່ນ.
ເດ້ນະ ພໍ່ເຈົ້າຍ່າງມາແລ້ວ.
ເຫັນບໍ່?
ເສື້ອຂາວໆບໍ່ ນ້ອງນຸ່ງໄປ?
ໂດຍ.
ຮະ?
ເສື້ອຂາວ.
ແມ່ນບໍ່?
ຍັງລົງຫ້ອງນັ້ນມາກິນ ຄືເຫັນເສື້ອສີຂາວ
ໆ ຢູ່ໃສ?
ລົງໝ່ອງຫ້ອງ.
ຍັງຫ້ອງ.
ແມ່ນບໍ່ວະ? ໝວກ ໃສ່ໝວກຂາວໄດ໋.
ໝວກຂາວ.
ລຸງເຈົ້າເນາະ.
ລຸງຂ້ອຍຕອນນັ້ນ.
ລຸງເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ນັ່ງລົງ.
ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ.
ບໍ່ ຂ້ອຍຊິເບິ່ງ.
ເບິ່ງຫຍັງ?
ເຫັນບໍ່ ວ່າຍັງບໍ່ເຫັນ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນຜົວບໍ່ນີ້ນະ?
ແລ້ວ
ຫາເດ້.
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ລຸງຂ້ອຍຕອນນັ້ນ.
ລຸງຕິ?
ໂດຍ.
ພໍ່ເຈົ້າບໍ່ນ້ອງບຸນເພັງ? ຮະ? ໃຜຊັ້ນ?
ລຸງ.
ລຸງ. ຄືກັນແທ້ຊັ້ນ.
ນັ້ນແຫຼະ ອະລະເກດເປັດອັນນັ້ນມາ ອັນນັ້ນເລີຍຊິ. ຈະໄປໄປຊ່ວຍໄດ້ພໍ່ແມ່ນຄ່ະ.
ພາລູກເວົ້າອັນ ຫາ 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 ຫາ.
ເວົ້າຫຍັງນ້ອງບຸນເພັງ? ຫ່ວຍ.
ເວົ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະ ເວົ້າປ້າລຸງເຂົ້າໃຈນຳແມ່.
ອາຈຸວະຕິ <laughs> ອາຫຍັງອາ ຄືອາຈຸວະນະ?
ຂ້ອຍມື້ເຊົ້າ ມື້ນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍຢາກກິນຜັກແລ້ວ.
ຢາກກິນຜັກ?
ຜັກບ່າວລາວຊື້ໃຫ້ເດ້ກັບສາວລາວ ຍັງ.
ຜັກ
ຜັກຫຍັງ?
ຜັກຜັກກາດ.
ຜັກຜັກກາດ.
ກາດຂາວນະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່ພີ່?
ຈັກແລ້ວ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ມາເມື່ອວານ.
ສ່ຳນີ້ນ້ອຍ
ໆ. ແຊບບໍ່?
ແຊບ. ກໍກິນຈ້ຳບັກພິກກິນ ຈ້ຳປາແດກກິນໂລດ ບໍ່ມີຂອງກິນຢາ.
ໃຊ່ວ່າບໍ່ກິນປາແດກ?
ປາແດກຂ້ອຍເຮັດເອງໄດ້ຕອນນັ້ນໄດ໋.
ປາແດກເຮັດເອງແລ້ວກິນ?
ກິນຕອນນັ້ນ.
ຄັນຊື້ແລ້ວບໍ່ກິນ?
ບໍ່ກິນ.
ເປັນແນວໃດຊື້ນະ?
ຢ້ານມັນຜິດກຳ.
ມັນບໍ່ແຊບບໍ່?
ປາແດກຫັ້ນ ແຊບຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ.
ເຮັດເອງບັດກິນ.
ເຮັດເອງກໍກິນ.
ເຈົ້າໃສ່ຫຍັງເຮັດເອງນະ?
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຍັງ.
ຊື້ມາກິນຊື່ນີ້ ຊື້ມາຕົ້ມກິນຊື່ນີ້.
ໂດຍ.
บุญมีได้จ้าดอกเด้
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ค่ำลงไวๆ ไปเบิดมื้อเว้นกับบ่จอย ยังบ่ได้กินข้าวอยู่ ว่าสิมากินข้าวแกงเห็ดนั่น
น้องลอย
น้องดอยรถหมาเหี่ยวใช่ก่อน บ่ได้กินจ้อย
กระเพาะฉลาม
สิให้กินอยู่ว่าน้องลอยแกงเห็ดมาเหี่ยวนะ
กินแล้วไหมจ๊ะ
น้องดอยอยากเอาแกงเห็ด
มาเหี่ยวให้กิน
มาเหี่ยวให้กินพี่น้องเอ
กินก็กินน้ะสิเป็นหยัง
ย
เจ้ากินว่าฉัน
บ่กินกินนะ
ห่าน บัดเจ้าบัดบ่กินบัดค่อยบัดอยากให้กิน
เขาก็กินได้จ้ะ
เนาะ
บ่เขาบ่อยากกิน
ให้น้องบุญเพ็งกินเสีย
บ่กิน
บ่กินอีก เป็นยังไงคือบ่กิน
เราฮู้เลยเด้ เมื่อกี้นี่ยังบ่ฮู้เลยบ่อยากกิน
หมาตัวขาวๆได้เมื่อกี้นี้นะ เจ้าเห็นบ่
น้องมาไผ มาพอหมดบ่แม่นบ่
จักแล้ว
ขอได้บ่ได้เห็นจ้ะ
มันก็จูบจะบ่
กูไปอาจอรอจะได้แล้วไปยุกจอ
แบบว่าอัน เพิ่นกบเบิดกว่าอันมันหยังแล้ว ตัวนี้เพิ่นสิทอดมากบใหม่บ่
อืม
อ๋อ
คันเว้าได้คันเบิ่งอยู่แล้ว
เตียนหนเพิ่นยังจะจ่อยยังก่อนจ่อย
ขนาดสิครบ หมดแล้ว
มาเอาเจียไปค่ะ
เมียกันทีก็โอ้
ถามว่าต้องถอนออกแล้ววะ
อากันเจกับปะเสียดน่ะปะเสียดนะมันนำมา
แล้วกันจีอะ
บ่
น้องบุญเพ็งแพงบ่น้องบุญเพ็งน้องนะ
เพลง
แพง น้องบุญไหล น้องบุญมี
ยามนี้ยังมีเห็ดเพาะแบบว่าอ่อนเนาะ
อืม
ปกติอยากมีแต่เห็ดเพาะเฒ่านะยาม
จะไปอีกเพาะ รถไฟ
บ้านเขาคือมีเนาะไอ้พออ่อน
ไปอาบน้ำบ่
น้องบุญเพ็งก็หาเฮ็ดเป็น ไผพาเจ้าหานะน้องบุญเพ็ง น้องบุญเพ็ง
นี่เอาที่ยังไม่
แล้วและเบื่อนไปทางอื่นพวกเอิ้นกับทั้งแม่ทั้งลูก
บ่คอยบอกมีหดแมวนุชค่ะ
เบิ่งเห็นหยังเลย
บ่มี ไพ่ตัวนี้
เพิ่นยังเพิ่นเป็นหมอเป่าบ่คือว่านั่นแหละ
อืม
คือมีคนเข้ามาหลาย
เพิ่นเป็นหมอบ่น้องลอย
บ่มาแต่พุ่นแต่ อะไร แต่หมอพุ่น บ่สบาย มันเป็นไข้
อ๋อเป็นไข้
โด
เราบ่ได้เป็นหมอบ่ใช่
บ่ได้เป็นหมอ
ใช่ว่าเราเป็นหมอเป่า หมอหางไม้บ่
มาไม่จ้ะ
เราเป็นหมอหางไม้ เจ้าเคยไปเป่าน้ำลาวอยู่บ่
เฮ้ยค่อยไปเป่าลูกคอยเจ็บท้อง
เห็นเอาเปล่า
เป่า
เอา
โน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
น้องหลอยว่าไปจะว่าไปน้ำเลยนะไหว
เอาเลยเรียบร้อยเฮ็ดไม่ได้
เรียบร้อยบ่บุญมี
<laughs>
หึ เรียบร้อยแล้วบุญมีหน่อย
เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์
เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์
โน ยานลูกเขาตก
ตันลูกไว้
กันไว้ เฮ็ดน้องกู
คือว่าได้บนดินใหม่นะไม้อะไรนี่เนาะ
อืม
ได้บนดินใหม่ มานั่งมีเตียงมีหยังปกติ นั่งอยู่พื้นปูสาดมานี่ฝนตกมันนั่งมาไล่ที่พื้นมัน
แม่น
ปูสาดมันก็เปียก
เปียกหมด
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ล้นเติบพอสมควรพอจอยเอ้ย แต่เฮาสิได้ อดอวย
แม่นน่ะแล้ว
เมื่อแล้วบาด เพราะว่ามันค่ำนะ มื้อหน้ามื้อในมาเยี่ยมมายามทางอัน
นางหลอยดิ
นางดอยไม้ มื้อนี้ผัวเพิ่นบ่อยู่ก็บ่เป็นหยัง มื้ออื่น
คือไว้แพ้เจ้าอยากเมือ
เอ้ามันค่ำ
ไปอยู่นี่มือโลด
มันค่ำเนาะ
มันคำก็เยอะ
มื้อค่ำมามันนั่นฝนตกละทางใช่ก็นอนอยู่ไสบาด
นอนอยู่นี่ก็ได้นะสิเป็นหยัง
เอ้าฝนก็ห่ำเลยเนาะ
เออ
มันก็เปียกแล้วบ่ เฮือนเจ้าก็ยังบ่แล้วเฮือนเจ้าแล้วยังว่ามันกว้างมันยังพอได้นอน
มาพอ
มันไกลช่ำเพื่อเมื่อฮอดเนี่ยโอ้ย
มา มาแล้ว คือมือไวแท้เนาะ
มาแล้วบ่อยากให้กันเมื่อบัดนี้เนาะ
คือว่าแปลกแท้นางหลอยนี่
เออคือแปลก
ข้อยหากก็เห็น บ่าวเวียง <laughs> หากก็เห็นตา
เรารอบ่เบาเองนะ
<laughs>
ฮะ
บ่ได้รอ
บ่สามารถมึงเก่งน้องเนาะ
โน
มันก็บ่สามารถมึงเก่งนะบ่
<laughs>
ฉันเราจะเอาไอ้มึงเก่ง ไอ้มึงเก่งนี่รอที่สุดเนาะน้องบุญเพ็ง โอเคมานี่น้องบุญเพ็ง เออ
พอรอเลยแค้น ไปบ่น้องเพลงไปบุญไปบ่
ไปบ่ไปบุญนำบ่จอยนี่บ่จอยสิเมื่อเบิ่งบุญดินบุญช่วงเฮือนี่
เคยเห็นบ่
เมื่อเดี๋ยวนี้บ่
เป็นช่วงแล้วแล้วเมื่อ ผ่านมือหันน่ะชื่อเนาะ
อืมจนแล้วแล้ว
มันแล้วแล้วล่ะ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
รอเวียงเอาแล้ว
ฮะ
เมื่อแล้วเจ๊เจ้าอยากเมื่ออีก
โอ้
หาก็ไปเจ้ามือ
โอ้เพิ่งเติบไปได้มานี่เป็นชั่วโมงเลยนี่
เอามื้ออื่นก็มาแล้วมาคือ
มื้ออื่น
มื้ออื่นมาเด้อ
ยังเว้าบ่ได้ฮอดมื้ออื่นเนี่ยจังค่อยว่ากันใหม่
มา
บ่จอยเรามาอยู่แล้วบ่จอยนะ
<laughs>
มื้ออื่นมาบ่บ่จอยเจ้า
เจ้า คอยหาก็เห็นหน้าตาเจ้า หาก็มาตื้อเฮิง
เจ้ากินฮอดลาบ่
คิดฮอดเลย
บ่เห็นเรามาจากเถื่อเนาะ
โน
บอกให้เราบอกเราที่มาเรื่อยๆแน่ว่ะ
มาเวียงเลยมาเรื่อยๆนี่ <laughs> หาก็เห็น
<laughs> บ่แม่นบ่บุญมี
หาก็เห็น
แม่นบ่บุญเพ็ง แม่นบ่
แม่น
บุญเพ็งบ่อยากให้มาบ่มาดอก นอนเพลง
อยากนอน
อยากนอนบ่ได้นอนเว้นบ่มื้อนี้
บ่ บุญมีเขาเนี่ยนอนอยู่เรื่อยอัน
นอนเรื่อย
ก็ได้บุญมีนะ บ่ได้ชนหยังได้บุญมีนี่ยังน้อยอยู่จักหยัง
บ่ได้จักหยังเลยมานอน
เออพี่น้องเอ้ยเนาะก็
ๆอืม
เวลามันก็ไล่คือว่าค่ำไวแท้พี่น้อง
แม่นแล้วผม
เข้าไป
ทำไวแท้
ถ่ายคลิปนำกับบ่ทันค่ำมื้อเข้ามื้อเข้า
คลิปยังไม่ได้ลงจากคลิปเลยบ่จอยนะ
มาถ่ายลงคลิปปกติชิมเจ้ามาถ่ายชิมเจ้าไปลงอยู่ไสบ่เจ้า
มึงอะไรเดี๋ยวลงมึงอะไรเดี๋ยว
มาถ่ายค่ำเนี่ยเมื่อได้บ่
เออ
อืม
บ่ได้ลงฮอตคลิป
บ่มีสัญญาณเด้อพี่น้องแถวนี้นะ นะสบายดีเด้อน้องดอยเด้อ
สบายดีบ่เวีย
สบายด
เออีพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีบ่จอย
เนยน้องเพลง
สวัสดีป้าลุง
เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ